มาเด้อมาเด้อผัดไทย กินผัดไทยไปสัมภาษณ์ไปนะคะ วันนี้ กินไปสัมภาษณ์ไปนะคะ ตอนนี้ จะสัมภาษณ์
มี connection กันอยู่ใน LinkedIn ค่ะ LinkedIn เนี่ยจะเป็นแอปที่เกี่ยวกับการทำงานสมัครงานหางานอะไรเงี้ย คือเขาเป็น top boss ในบริษัท แล้วเขาก็เป็นลูกค้าจากบริษัทเก่า
อืม
ที่เมืองไทย
อืม
แล้วเขาก็ขาดคน
อืม
เขาก็รู้ว่างานที่พี่เคยทำอยู่ที่เมืองไทยเนี่ย
อืม
พี่ทำที่บริษัทนี้ได้ เขาก็เลยเรียกพี่มาทำบริษัทเนี่ยเขามี
อืม อืม
plan จะปิดแผนก แล้วก็ย้ายแผนกเนี้ยไปที่เมืองจีน คนที่เขาทำอยู่ก่อน เขาก็เลยหางานใหม่แล้วเขาก็ได้งานใหม่ไปแล้ว ทีนี้เขาก็เลยขาดคน ก็เลยไปทำแทนเขา10 เดือนจนกว่าแผนกจะปิด งานที่ทำเป็นงาน full time วันทำงานเนี่ยก็จะเป็นจันทร์ถึงศุกร์เหมือนปกตินะคะ เวลาทำงานต่ออาทิตย์เนี่ย37 ชั่วโมง ทำยังไงก็ได้ให้นับให้ได้37 ชั่วโมง ไม่มีเวลาเริ่มงานแต่ว่าคืออาทิตย์หนึ่งอะ37
อ๋อ
ชั่วโมงวันทำงาน 5 วัน
อ๋อ อ่าฮะ
แต่อย่างที่บอกนะมันก็จะมีบางคนที่เขาพิเศษ เขาก็จะขอว่าเขาขอทำ4
อืม
วันนะ แต่เขาก็จะให้ได้37
อืม
ชั่วโมง
อ๋อ
เข้ากี่โมงก็ได้ แต่ว่ามันก็จะมีเวลาที่แบบว่าเหมือนกับว่าทุกคนควรจะอยู่ที่บริษัทประมาณช่วงประมาณ9โมงถึงบ่าย
อืม
2เนี้ยมันควรจะมี
อืม
คือคนควรจะอยู่ที่บริษัท เพราะว่าถ้าเกิดว่า มีใครต้องการจะติดต่อกับเรา
อืม
ถ้าเราเป็นคนที่ไปถึงที่ทำงานช้า9โมงเราควรจะถึงแล้ว หรือถ้าเราเป็นคนที่ไปถึงที่ทำงานเร็ว เราควรจะอยู่ให้จะถึงประมาณบ่าย 2มีเพื่อนพี่คนหนึ่งทำงานจันทร์ถึงพฤหัสวันศุกร์ก็ไม่มาแต่จันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยก็จะทำชั่วโมงให้ยาว
อืม อ๋อ
แต่คนนี้เขาก็เหมือนกับว่าทุกคน นัดกันให้เรียบร้อย ทุกคนรู้กันว่าคนนี้จะไม่ทำงานวันศุกร์จะทำแค่อาทิตย์ละ4 วัน
อืม
อันนี้ก็ตกลงกับหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยได้ก็โอเค พี่เนี่ยจะไปถึงที่ทำงาน7
อ๋อ
โมง แต่ว่าพี่เนี่ยกลับไม่แน่นอน
นะคะ
เพราะว่า
อ๋อ
อาจจะ4 โมง5 โมงแล้วแต่ก็คือรอแฟนไปรับไปส่งเพราะฉะนั้นทีนี้พี่ก็คล้ายๆกับว่าทำไปเรื่อยๆ
อ๋อ อืม
แต่ที่ทำงานจะมีฟิตเนส เพราะฉะนั้นบางทีบ่าย 3อ่ะพี่ก็จะเลิกแล้ว แล้วพี่ก็จะแต่งตัวเข้าฟิตเนสไปรอเขามารับ
อ๋อ
ทีนี้มันก็จะมี ที่ work from home ที่นี่จะเรียก arbejder hjemmefra ก็คือว่าบางวันถ้าเรามีธุระหรือรถเราเสีย
อืม อืม
หรือเราต้องมีนัดหมอตอนกลางวัน หรือว่าจะไปทำธุระอะไรสักอย่างเงี้ย เราก็ทำงานจากที่บ้านได้ ด้วยการเปิดคอม login ให้เรียบร้อย แต่ว่าก่อนที่เราจะ arbejder hjemmefra เนี่ยเราควรจะนัดกับเพื่อนร่วมงานเราไว้ก่อน บอกเพื่อนร่วมงานให้เรียบร้อย เขาจะได้ไม่สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราหายไป หรือว่าเขาจะได้ไม่ ถ้าไม่เจอเราเขาต้องการจะพูดคุยอะไรกับเราเราไม่เจอเราเขาจะได้ไม่ต้องตกใจไม่ต้องแปลกใจ
แล้วทำงานที่บ้านเนี่ย
จ้ะ
เขากำหนดไหมว่าต้องอาทิตย์ละครั้งหรือว่ายังไง
ไม่แล้วแต่เราสะดวกเลย
อ๋อ อืม
ถ้ามีธุระนัดหมอ
อือฮึ
พี่ก็จะ arbejder hjemmefra แล้วก็ช่วงกลางวันก็จะไม่อยู่ไปหาหมอ เวลาบอกเพื่อนก็จะบอกว่า ฉันจะ arbejder hjemmefra วันศุกร์นะ10 โมงถึงเที่ยง ฉันจะมีนัดกับหมอ พักร้อนนี่จะมี6
ยังไงบ้าง
อาทิตย์มีให้30 วันต่อปีแต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะลากันแบบสองครั้งละ2 อาทิตย์ครั้งละ3 อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ที่ตอนที่ทำงานเนี่ยมันarbejder hjemmefraได้ลากิจเลยไม่ค่อยมี
อืม
ลาป่วยก็อาจจะ30 วันเหมือนกันไม่แน่ใจอันนี้แต่ว่ามีลากิจมีลาป่วยมีพักร้อนแล้วก็มีลาคลอดถ้าใครคลอดก็คือลาได้1
อืม
ปี
อืม
ถ้าเกิดว่าคนที่มีลูกแล้วลูกป่วยก็จะสามารถลาลูกป่วยได้แต่ว่าลาลูกป่วยเนี่ยมันจะไม่ได้ใช้สิทธิ์กับบริษัทมันจะเป็นเงินที่รัฐจ่ายทดแทนให้แทน
อ๋อที่บริษัทมีสวัสดิการหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรให้บ้างอะ
ที่บริษัทจะมีอาหารเช้ากับอาหารเที่ยงซึ่งแต่ว่าเราต้องจ่ายเงินแต่ว่าเป็นเหมือนราคามันก็จะถูกไอราคาเท่าไหร่เนี่ยมันแล้วแต่บริษัทนะแต่ละบริษัทเขาก็จะคิดไม่เท่ากัน
อืม
อาหารก็จะอร่อยพ่อครัวที่บริษัทเนี่ยเคยเป็นพ่อครัวเรือสำราญมาก่อน อร่อยมาก
อืม อืม
ดีที่สุด แล้วก็มีอะไรอีก มี free day bar วันศุกร์ตอนเย็นอะหลังเลิกงานเขาก็จะมีคล้ายๆห้องเป็นบาร์ที่บริษัท
อ๋อ
แล้วก็คนก็มานั่งกินเบียร์กันได้กินน้ำอัดลมกินขนมอะไรกันได้
อ๋อ อ๋อ
เป็นสวัสดิการถ้าเป็นวันอื่นก็คือต้องจ่ายเงิน
อืม อ๋อ
แล้วก็มีฟิตเนสอยู่ในบริษัท บางคนเขาก็จะไป เล่นฟิตเนสก่อนเริ่มงานมีห้องอาบน้ำให้
ฟิตเนสฟรีเหรอะคะ
ฟิตเนสฟรีอยู่ที่ทำงานแล้วก็
อ๋อ
บางคนก็ ทำงานเครียดๆเที่ยงๆเขาก็ไปเล่นแล้วบริษัทที่พี่ทำเนี่ยมันเป็นบริษัทที่ทำ
อืม
พวกจูนเครื่องเสียงอะเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีห้องดนตรีใหญ่มาก
อืม อืม
ซึ่งพนักงานที่บริษัทเนี่ยเขาก็จะเป็นนักดนตรีกันเยอะแยะ
อ๋อ
เขาก็จะ เวลาเขาเครียดๆบางคนก็จะเดินไปเล่นดนตรี
อ๋อ อ๋อ
ก็แล้วแต่แล้วก็จะมีคนมานวดที่บริษัท
อ๋อ
จ่ายเงินนะแต่ต้องจ่ายเงินแต่ว่า
อ๋อ
ใครคือจ่ายเงินก็ไม่ได้แพงคนละ200อะไรอย่างเงี้ย150 200 โครน
อื มแล้วงานเนี่ยใช้ภาษาอะไร ที่ออฟฟิศนะภาษาที่มาอยู่แดนเนี่ยพูดแดนเป็นหรือยังที่ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย
พูดได้นิดเดียวพูดยังไม่ค่อยได้เลย
อ๋อ
<laughs> ตอนนั้นก็งานที่ทำเนี่ยก็ ถ้าพูดกับเพื่อนร่วมงานก็จะพูดกันเป็นภาษาอังกฤษคือตอนนั้นน่ะที่พี่ไปทำเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาพูดมามีสไลด์โชว์มีอะไรอย่างเงี้ยมีเอกสารประกอบอ่ะพี่ก็พอเป็นภาษาเดนมาร์กพี่ก็พอจะเข้าใจละแต่ว่าถ้าพูดบลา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 เลยอย่างเงี้ยพี่ยังไม่เข้าใจแล้วก็งานที่ทำเนี่ยเนื่องจากว่าพี่อ่ะเป็นพี่ต้องตามงานกับบริษัทเดิมที่พี่เคยทำงานอยู่ที่ไทยเพราะฉะนั้นพี่ก็จะพูดภาษาไทย แล้วก็ พูดภาษาไทยกับบริษัทที่ไทยพูดภาษาอังกฤษกับ บริษัทที่เป็นลูกค้า
อืม
แล้วกับบริษัทที่เป็นชิปปิ้งที่คอยส่งงานให้ก็จะพูดภาษาอังกฤษกัน เวลาพักเวลาคุยเล่นกับเพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ยเขาคุยภาษาเดนมาร์กกันพี่ก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างบางทีเขาหัวเราะกันพี่ก็ไม่เข้าใจว่าเขาหัวเราะอะไร
อืม
<laughs> แต่ว่าเวลาเขาตั้งใจจะคุยกับพี่หรือว่ามีประชุมมี meeting กันก็จะเป็นภาษาอังกฤษ
อ๋อ ว่าฝรั่งทำงานหนักแล้วก็จริงจัง อันนี้จริงหรือเปล่าคะ
ฝรั่ง ฝรั่งทำงานหนักไหมไม่แน่ใจไม่น่าจะทำงานหนักคือเวลางานก็คือเวลางานแต่หลังจากเลิกงานก็คือหยุดไม่ทำงานแล้วแต่ว่าฝรั่งเนี่ยจะเป็นคน รับผิดชอบมีความรับผิดชอบถ้าสมมุติว่า ไป ได้รับมอบหมายงานให้ทำไม่ต้องบอกเขาว่าทำยังไงบอกเขาแค่ว่าอยากได้งานแบบไหนอยากได้ผลงานแบบไหน
อืม อืม อืม
ทางระหว่างทางเนี่ยเขาทำไปเอง ถ้า
อืม
เขาไม่ทำเองเขาก็จะถ้าเขาทำไม่ได้เขาถึงจะมาปรึกษาหัวหน้าหรือว่าถามเพื่อนร่วมงานคนอื่น
อืม
แต่ว่าแล้วก็พอถึงเวลาเขาก็จะเอามาให้ เอาผลงานเนี่ยมาให้แต่ไม่เหมือนคนไทยซึ่งงานที่ไทยเนี่ยถ้าเราไปสั่งลูกน้องว่าเราอยากได้แบบเนี้ย
อืม อืม
ลูกน้องก็จะถามเราว่าจะต้องทำยังไงเราก็จะต้องบอกลูกน้องว่า1
อ๋อ
2 3 4 5 6 7 8 9 10แต่ฝรั่งเนี่ยไม่ต้องบอกบอกแค่ว่าอยากได้อย่างนี้
อ๋อ อืม
เขาทำมาให้เสร็จเลยถ้าเขาทำไม่ได้เขาทำไม่เป็นเขาถึงจะถามคือฝรั่งเนี่ยจะทำงานเวลางานก็คือเวลางานจะไม่เล่นแล้วก็เวลาเลิกงานเวลาอยู่บ้านก็จะไม่ยุ่งไม่ยุ่งกับงานคือส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะแต่มันก็จะมีบางคนที่บ้างานแบบว่าหลังเลิกงานก็ยังมาเปิดอีเมลดูงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่คือจะตัดเลยแล้วหลังเลิกงานก็จะไม่ทำงานแล้วแล้วก็ฝรั่งเนี่ยจะมีความรับผิดชอบแล้วก็
อืม
คล้ายๆกับตัดสินใจในการทำงานด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นเขาเนี่ยเวลาทำงานเขาจะมีความเครียดเพราะว่าเขาจะรับเหมือนกับรับผิดชอบอะต้องให้ได้ไม่ต้องไปสั่งเขาว่าทำยังไง ไม่
อืม
คนไทยเนี่ยถ้าเป็นลูกน้องคนไทยเนี่ยจะต้องสั่งว่าจะต้องทำนี้พอทำเสร็จแล้วเขาจะมาให้เอาต้องทำนี้ต่อเอาต้องอย่างนี้อย่างนี้แต่ฝรั่งเนี่ยไม่ต้องบอกเขาว่าอยากได้อะไรเดี๋ยวเขาทำให้เลย
อืม
เพราะฉะนั้นความเครียดในการทำงานมันจะมีมากกว่า
อ๋อที่นี่เขาวัดผลงานกันยังไงคะ
ที่ ถ้าที่อย่างที่เมืองไทยเนาะอย่างพี่เคยทำงานบริษัทที่เป็นบริษัทญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นกับคนไทยผลงานเนี่ยจะขึ้นอยู่กับชั่วโมงทำงานชั่วโมงการทำงานถ้าเราดูเหมือนทำงานหนักเรานั่งอยู่ที่ทำงานนานทำโอทีเยอะๆเหมือนกับเราจะเป็นคนดี
อืม อ่า
ขององค์กร แต่ว่าทั้งที่ความจริงนั่งอยู่เนี้ยไม่ได้ทำอะไรหรอก แต่ว่าบริษัทที่เป็นฝรั่งหน่อยบริษัทที่พี่เคยทำงานที่เป็นอเมริกันหรือว่าบริษัทที่เดนมาร์กเนี่ย เวลาทำงานไม่ได้ระบุไม่ได้อะไรนะไม่ได้สะท้อนถึงผลงาน
อ่า
ผลงานที่ออกมาเร็วผลงานที่มีคุณภาพมีข้อผิดพลาดน้อยนั่นคือผลงานที่ดีแต่ว่าจำนวนการทำงานเนี่ยไม่ ได้บอกอะไรเลย
อื
จำนวนชั่วโมงการทำงานจะไม่ได้บอกว่า
ม อ๋อ
คุณเป็นคนดีขององค์กร
อือหืออย่างนี้นี่เองต่างจากเมืองไทยอย่างนี้นี่เอง ได้ยินมาว่าที่นี่เสียภาษีเยอะเขาเสียภาษียังไงแตกต่างกับที่เมืองไทยยังไงคะ
ที่นี่เสียภาษีจะประมาณ40%ของเงินเดือน
โอ
แต่ว่า
้
นี่คือภาษีเนาะแต่ว่าภาษีเนี่ยเราก็จะได้ เราจะได้ลดหย่อน พอสุดท้ายว่าถึงปีที่ถึงกำหนดยื่นภาษีอ่ะมันก็จะมีลดหย่อนค่าเดินทาง ถ้าเราขับรถไปทำงานไกลอะไรเงี้ยเราก็จะได้ลดหย่อนกลับมาหรือว่าก็อีกอันก็จะเหมือนเมืองไทยที่คือว่าถ้ามีหนี้บ้าน
อ๋อ อ๋อ
หนี้ที่แบบซื้อบ้านอะไรเงี้ยเราก็จะได้ลดหย่อนเหมือนกันหนี้ประกันชีวิตนี่อะไรเงี้ยก็จะเอามาลดหย่อนภาษีได้
อืม
แต่ว่า เสียไปก่อนเนี่ยเสียระหว่างช่วงทำงานเนี่ยเสียไปก่อน 40%แล้วก็จะเคลมคืนบางส่วนได้ทีหลัง แล้วก็นอกจากภาษีแล้วมันก็จะมี เขาเรียก pension fund ก็คล้ายๆกับpension fund คล้ายๆกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของเราซึ่งเราสะสมไปเรื่อยๆเอาเงิน
อ๋อ
3% 5%ของเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยสะสมเข้าไป
อืม
สามารถเบิกมาใช้ได้ตอนเราเกษียณแล้ว ก็เป็น pension fund แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ
อืม
คล้ายๆกับประกันสังคม ที่ แต่ประกันสังคมที่ไทยเนี่ยจะเป็นหน่วยงานรัฐบาลแต่ที่เนี่ยจะเป็นคล้ายๆบริษัทเอกชน
อ๋อ
มีหลายๆบริษัทให้เลือกแล้วเราสามารถไปเป็นสมาชิกได้พอเราจ่ายเงินเข้าไปถ้าเกิดเราตกงานก็จะมีเงิน ชดเชยรายได้คืนมาให้เรา หรือว่าช่วงที่เราตกงานเราต้องมีปัญหากับนายจ้างเขาก็ไปปรึกษาบริษัทที่เราทำไอ้ประกันไว้เนี่ย ให้เขามาช่วยพูดคุยกับนายจ้างเราได้ เพราะฉะนั้นก็จะมีประมาณเนี่ยสามส่วนเนี่ยที่เราต้องควรจะจ่าย
อ๋อ
อันนึงคือภาษีต้องจ่ายแน่ๆ
อืม อืม
pension fund นี่รู้สึกว่า บังคับเหมือนกันนะคะจำนวนเงินที่เสียนี่อาจจะแล้วแต่คนไป 3% 5%อะไรเงี้ยพี่ไม่แน่ใจเพราะว่าพี่ไม่ได้เสียพี่ไม่ได้จ่าย
อืม
กับอันที่สามก็คือไอ้ประกันการตกงานเนี่ยที่ทำกับบริษัทเอกชนเนี่ยค่ะ
อืมแต่เขาบังคับไหมคะประกันการตกงานอันนี้พี่อูได้จ่ายไหม
ไม่ได้พี่จ่ายแต่ว่าจริงๆเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยไม่บังคับ
อืม
พี่จ่ายเนื่องจากพี่ไม่รู้
อืม
แฟนพี่ <laughs> เขาบอกว่าจ่ายเถอะก็จ่ายไปอะไรเงี้ยแต่ความจริงอ่ะมัน
อ๋อ
ถ้าสำหรับชาวต่างชาติเนาะตอนนั้นกฎหมายตอนนั้นถ้าเกิดว่าทำงานไม่ครบ3 ปีก็จะไม่ได้ถ้าตกงานจะไม่ได้
อ๋อ
ซึ่งพี่อ่ะไม่รู้ว่ามันเป็น3 ปีพี่ก็เลยจ่ายไป คือพี่ได้งานด้วย
อืม
contract 10 เดือนอยู่แล้ว
อ่าก็เลยไม่มีประโยชน์อะไร
ทีนี้พี่ ตอนนี้พี่เป็นนักเรียนค่ะใส่ชุดยูนิฟอร์มไปโรงเรียน ไม่ใช่ <laughs> เป็นนักเรียนโรงเรียนภาษาอีก3 อาทิตย์จะสอบจบแล้วแล้วพอสอบจบเนี่ยมันก็จะมี
อืม
บางคนเขาก็จะไปเรียนต่อเป็นคล้ายๆแบบศึกษาผู้ใหญ่อะเนาะ ซึ่งถ้าไปเรียนเนี่ยก็จะได้เงินจากรัฐบาลแต่พี่ว่าพี่จะลองหางานดูอีกทีก่อนถ้าเกิดว่าได้ทำงานพี่ก็ไม่ไปเรียนแต่ว่าถ้าหางานไม่ได้ก็จะไปเรียน
เรียนเอาเงินดีกว่า <laughs> เรียนเอาเงินเดือน
เรียนเอาเงินเรียนเอาเงินเดือนแต่มันเหมือนคล้ายๆกับเรียนมปลายอะเรียนมปลายเรียนอาชีวะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
พี่เลยไม่ค่อยอยากเรียนเท่าไหร่
อ๋อ
พี่ว่าคือถ้าจะเรียนอ่ะพี่อยากจะเรียนให้มันสูงกว่านั้นมาหน่อยนึง อืม
มหาลัยอะไร
อืมประมาณนั้นแต่ไม่อยากเรียนแล้วแก่แล้ว อยากจะทำงานมากกว่า
<laughs> โอเค
ก็คงหางานทำ
อ๋อ
จ้ะ
โอเคขอบคุณนะคะสำหรับการสัมภาษณ์ในวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะก็จะเห็นว่าแตกต่างจากที่ไทยแล้วนะคะ ถ้าใครมีข้อแนะนำข้อเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านล่างได้เลยหรือว่าถ้าใครอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะที่คอมเมนต์ด้านล่าง ฝากกดติดตามที่รูปโปรไฟล์นะคะ หรือว่าถ้าใครกดติดตามตรงนี้ไม่ได้ให้เข้าจาก Google นะคะ search ชื่อเขยไทยสะใภ้เดนมาร์กที่ Google นะคะถึงจะเข้าได้อันนี้มันเกี่ยวข้องกับนโยบายของ YouTube นะคะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ